สวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผมมือนี้ก็ได้เดินทางมาหอด วัดปูหาเจ็ดแปดกันพี่น้อง ที่มาตามแนวทางลาวพัฒนาของปูหาเจ็ดแปด งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้อง ก็คือเมื่อคืนนี่ลาวพัฒนาของปูหาเจ็ดแปดนี่ก็ จับคู่ว่าเข่าพี่น้องตัวเลขวิ่งศูนย์กับหนึ่งกับเข่าที่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเข่าที่ศูนย์ เลขมันออกสองศูนย์ กับสองสี่เนาะพี่น้องบนสองศูนย์ล่างสองสี่ ของปูหาเจ็ดแปดเฮ้าเข่าตะเลขวิ่งนะพี่น้องเด้อ เข่าตะศูนย์ เนาะเราก็มาตามกันต่อ วันที่หนึ่งเมษา ตรงกันกับกับรัฐบาลไทย แต่คนละเวลาได้อพี่น้องเด้อ ก็คือวันที่หนึ่งนี่ก็คือรับสองต่อสองเบิดเลยพี่น้องปูกับนางถานั่งค่อยแล้วก็มาน้ำกันหลายผู้หลายคนนะพี่น้อง มาน้ำกันหลายผู้หลายคนหลายซ่องพี่น้อง ทีมงานหลายๆมาน้ำกันเบิดเด้อพี่น้องเด้อ มาหอดวัดปูหาเจ็ดแปดเอา ไปตามไปเบิ้งน้ำกัน แนวทางลาวพัฒนาปูหาเจ็ดแปด ไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับผม
เย็น
สวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้จะมาตามแนวทางลาวพัฒนา
เฮ็ดจังไหนมันก็บ่
ของปูหาเจ็ดแปดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ด
ไปได้ปูบอก
ประจำวันเนี่ยนี่
ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี มาตามลาวพัฒนากันต่อนะครับตั้งกล้องเกือบบ่ทันครับพี่น้อง เอฟ ซี
เราแหลมบ่ทันแล้วอยู่ติ
ปูก็จะไปไว้ครับ
บ้านแล้วบ้านแล้วอยู่
ไปซาๆเด้อปู ปูไปซาๆเด้อปู
บ่ได้ยินดอก
เอามาแบบนี้มาตามรัฐบาลลาวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
แล่นนำกับท่าน
ลาวพัฒนา เอางวดประจำวัน
ครับวิ่งรูด
วันที่เท่าใดล่ะบ้าแล้ว
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งครับผม
วันที่หนึ่งเนาะ
หนึ่งเมษาครับพี่น้อง
โอ้ออกความกัน
วิ่งรูดบนล่างนะครับ
ลาวพัฒนาครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมมือนี้บ่าวแหลมจะพามาตาม
โอ้สี่มา
สี่กับสาม
ลาวพัฒนาครับผมของปูหาเจ็ดแปดกันเนาะครับเนาะปูกำลังคำนวณให้สดๆกันเลยครับพี่น้อง
จากเร็วไปเร็วท่านหนึ่งเกินกับอยู่ท่าน
ครับเกินบ่ทัน ไว้เสียโทรศัพท์ก่อนนั่น มันอากาศร้อนพี่น้อง พกฮอดถังน้ำแข็งมานำ เบิ่งกันชัดๆครับผม
ผิดอยากคุยดิ
ว่าฉีดยากล้วยรวด
อ่ะถ้าเบิ้ลก็เก้าศูนย์ศูนย์นะพี่น้อง
วันที่สอง
วัน
ที่หนึ่ง
วันที่
ที่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งปู
นี่ปู
วันที่หนึ่งเมษาครับ หนึ่ง
ออกมือเดียวกันครับ
ครับเดือนสี่
รัฐบาลไทยตะวันลาวออกยังมาแรง
ครับ
กำลังวัน จันทร์
ครับ
กำลังวันจันทร์มีสิบเจ็ดสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่
ครับ เด่นสี่
ตัวเน้น
แปดสิบสี่
เน้นสี่
อ้าว พี่น้อง เอฟ ซี
โอ้ย
แปดสิบสี่
ว่างหันกำลังวันศุกร์ยี่สิบเอ็ด
ครับ
เป็นไง
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสอง
อืม
มาสอง
มาสอง
ครับผม
จะเลขวิ่งปูเขาอยู่
ว่างหันมันได้มันได้จังสีมันได้ศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
กำลังวันศุกร์สองศูนย์หกดันไปน้ำกันเห็นบ่เนี่ยมันดันไปน้ำกัน
ครับโอสองศูนย์โอครับผม
เรียกกำลังวันนะ
ครับ
คำประกบของพระเดชประกบใส่สิว่ามันบ่เข้าลายงวดเลยไปใส่ตัวใหม่ ดันออกน้ำกัน บัดนี้เอาไปใส่กำลังวันสามศูนย์เก้า
ครับ
สามศูนย์เก้า
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่
นั่นพี่น้องสี่ครับผม ตั้งกองท่านอยู่เมื่อกี้หน่อยหนึ่ง <laughs> อ่ะลาพัฒนาของปูหาเจ็ดแปดนะครับวัดนี้ฟันที่สี่กับสามบนล่างนะครับพี่น้องสี่งวดที่แล้วของปูกับเขาจะได้วิ่งศูนย์นะครับเขานะครับถือว่าเขาอยู่เด้อนะครับเพียงกับกูวัดเขาเท่านั้นพี่น้องเมื่อนี้ปูให้วิ่งสี่กับสาม จับคู่กับสี่สามสี่เก้าสี่ศูนย์ สามสามสามเก้าสามศูนย์นะครับถ้าเบิ้ลก็เก้าเก้าศูนย์ศูนย์วันนี้ปูเน้นให้ สามคู่สามหางคือสี่สามสี่เก้าสี่ศูนย์นะครับ
เอาไปเสี่ยงดวงตัวเดียว
ครับผม
ครับ
อืม
โอ้เลขสามตัว
เลขสามตัว
อ้าวศูนย์สี่สาม
อ้าวบัตรที่นี่
ศูนย์สี่สาม
ครับพี่น้อง ครับ
ศูนย์
อันนี้เล่าพัฒนากันนะพี่น้องครับของปูหาเจ็ดแปดกันนะครับเนาะ
สี่สามงวดที่แล้ว สี่สองศูนย์งวดนี้ ศูนย์สี่สามนะครับพี่น้องเลขสามตัว
เวลาเหลือหลายพี่น้องเดี๋ยวพาไปเก็บผักหวาน
อ่ะป้าไปเก็บผักหวานเนาะ
มันมากจากออกน้ำกันแท้
ครับ
ปูเขียนเร็วอีหลีดิ
วางหันกับศูนย์สองหก ตั้งได้จะไปออก
อ่ะพี่น้องจี
สองสี่
ไว้ไปทั้งคุณนะวันนี้
สองสี่สองศูนย์
ครับ
ครับ
สี่สองศูนย์
ครับ
มานี่กำลังวันศูนย์สามเก้า
ครับผมศูนย์สามเก้า
ครับ
อืม
อืมครับผม
เอาเบิ่งกัน
ศูนย์สามเก้า
ชัดๆพี่น้อง
เอามีโอกาสถือหลายได้อพี่น้อง เอฟ ซี
มันบอกเคยไปน้ำกันไปแต่วันมันเคยไปตั้งแต่วันวันจันทร์
ครับผม
วันศุกร์
วัยรุ่นบอกมันส่วนกันใช่ไหม
โผล่มาน้ำกันสองศูนย์
โอ้ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมลาวพัฒนาเนาะครับเนาะกลับบนล่างวิ่งรูดครับผมสามกับสี่ปูเด่นให้เลขสี่ได้พี่น้องครับตัว
มาสองอยู่สองอยู่คนละทางมันบ่เป่า
ได้
แดงๆนะครับผมศูนย์
มาเบิดเลย
ขันมาเป่ากับ
สี่สามนี่ก็คือครับ
รอดยากปู
เดี๋ยวพี่น้องเฮาจังเบิ่งตัวเลขชัดๆตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ
ผมเป็นตัวเด่นเนาะครับเนาะ ครับผม
มันมานำกันหลายผู้หลายคนหลายช่อง
วันนี้ ทีมงานไวไล
เด่น
บุกถึงปูหาเจ็ดแปดพี่น้อง
ครับผมสี่สามครับผมสี่สามสี่เก้าสี่ศูนย์ครับผมครับอันตัวเด่นได้พี่น้องครับตัวร่องสามสามสามเก้าสามศูนย์ครับผมเก้าเก้า
คิดฮอดปูคิดฮอดปูครับ แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ
ศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องอ่ะคลิปแนวทางครับพี่น้องก็ เบิดแล้วปูเว้าเร็วหลายเดี๋ยวต่อไปนี้สิพาไปเก็บผักหวานเนาะพี่น้องเนาะครับ
อืม
นอนเอ้า
เอา
น้ำมันแรงว่ะ
เอาพี่น้องเห็นอัน พี่น้องเห็นบ่าวแหลมรอกะย่านหนีจากพ่อเพชรเด้อ
อยู่นำกันคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งช่องได้ก็เลยครับ
ยกกันเข้าสิ
อยู่น้ำพอเพชรกับมาเบิ่งวาวแหลมน้ำแน่
อืม
เบิ่งทุกคน
บ้าวเหลี่ยม
น้ำมันแรงกับสองทุ่มมันได้จังนอนสองสามทุ่มจังนอนหลับ
ครับ โอ้ครับ
มันฮ้อนบ่ผมปู
เอาไปทหารว่ามัน
โอ
นอน้เต่า
มันฮ้อนเด้บ่มีฝ้าล่ะ
นอนครับ
ปูบ่ได้ติบ่มีแอร์บ่ปู
มัว
แอร์บ่มีฝ้าก็บ่มีฝ้าน่ะบ่มีมันฮ้อน
ไฟฟ้าเออไฟฟ้า
โอ้บ่ได้ไฟฟ้า
มัน มันห้อง โยมโยมมาก็มาติดแอร์ว่าแต่แปดพันเก้า
โอ้ย
เข้าที่ศูนย์
ตาฝ้าก็พอได้มีอยู่เนาะปัว
แปดพันเก้าแอร์
แต่
แปดพันเก้าจีปู
บัวเขาเพียงที่
อ่านมึงอยู่ทางมา
นะครับ
ติดตั้งฟรีแปดพันเก้า
มาตามกันนะครับว่า
ไม่
ลาว
อืม
บ่ถือเลยเนาะ
พัฒนาปูหา
พี่น้องเอฟซี
ไปเห็นอยู่สว่างเก้าร้อยเก้าสิบโอ้
เจ็ดแปดจะให้ตัวใดกันนะครับเมื่อนี้
มันคือถือเถอะ
มากันหลายนะครับพี่น้อง
เออ
เอาแม่งจักสามตัว
ทีมงาน นะครับ
เมื่อได้เจ๊กันดาว
ดาว ดาวว่างเงินครับดาว
ผมผู้ใดโชคมันเด้อพี่น้องเอฟ
เอ
ซีร่วมติดแอร์ให้ปู
อเอียไก่แล้ว
อยากชุ่มเย็นเนาะ
นะครับ เลขสามตัวนะครับเล่าพัฒนาศูนย์สี่สามนะครับปูให้
ครับผม ชุ่มเย็นชุ่มเย็น เขาเต็มๆเด้อ
หางเดียวนะครับ
รัฐบาลละมันใจรัฐบาลนะเด็กมันมีเท่านั้น
ครับ
นะครับพี่น้องที่
เล่าพัฒนานี่ก็บ่ธรรมดา
เอาไว้ติดตามกันนะครับ ลาวพัฒนากันนะครับ
กูบ่เคยขี่ได้หรอกบ่กล้าหลุดต่อเนื่องหรอกนะ
เอาเอามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยพี่น้อง
ปูจมบาฮ้อนอยากติดแอร์แต่ว่า
ติดตามกันนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้
เลขนั้นรัฐบาลน่ะมันเด่นหกเก้าล้านกว่า
ปูหาเจ็ดแปดจะให้ตัวไหนนะครับแนวทางจะบ่ได้มากนะครับ
หกสี่มันบ่เด่นมันเด่นหกเก้า
ครับ
ครับ
มาลุยกันเลยพี่น้อง
อ่านนะปะ
เอาเลยพอเพชรอ่านเลยผมอยากให้เวลา
ครับอ่านนี่ครับ
ยังหลายอยู่
ดูเรื่องเลย
เออแม่นอยู่
เวลามันเหลือหลายอยู่เฉยเลย
แต่พอเพชรอ่านให้ฟังนำนะ
อืม
ครับ เอาฟังเบิดทุกซองรถพี่น้องมื้อนี้เวลามีหลาย
เวลา
ครับ ของผมยังเหลือสี่นาทีพอ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อลาวพัฒนาของปูหา
เอาแล้วกันเวลาเหลือ
ปูหาเจ็ดแปดปล่อยต่องวด วันที่หนึ่งเมษาสองห้าหกเจ็ดเด้อพี่น้อง
ครับ ก็เจ็บผักหวานมันคือว่าปู
วันที่หนึ่ง เมษา มันสิออกมันสิออกตรงกันครับ รัฐบาลไทยแต่คนละเวลาเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยก็คือสี่โมงลาวพัฒนาก็คือสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาอันนี้ ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดปล่อยต่องวดเด้อพี่น้องปล่อยต่องวดเลย
ฮอตโวยดิ
เออบ่มันป่วยหลังจากเมื่อคืนนี้นะพี่น้อง เลขปูก็คือเขาเลขวิ่งรูดก็คือเขาศูนย์นะพี่น้องเด้อ ส่วนงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่ก็คือสี่กับสามเน้นที่สี่ ส่วนเลขสามตัวก็ศูนย์สี่สาม เลขสองตัวก็คือสี่สาม สามสามเก้าเก้า สี่เก้าสามเก้าศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์สามศูนย์นะพี่น้องเด้อปูให้เน้นที่ติดสี่นะพี่น้องเน้นติดสี่สี่สามสี่เก้าสี่ศูนย์พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผม
ไปพี่น้องหลังจากเบิ่งแนวทางเบ้าแหลมกับพี่น้อง
มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
ไปเลาะบรรยากาศ
เอามันมานั่งแห้งปังๆกัน เอากล่าวนมัสการปูหลายๆครับผม